นับว่าเป็นข่าวที่เศร้า และน่าเสียใจที่สุดนะครับ ในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวว่าพี่พลายตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือพลายด้วนวนาลี ช้างดีแห่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ข่าวว่าไปไขว้กับใครสักตัวมานะครับ ทำให้งาข้างซ้ายหัก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ช้างพลายบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีข่าวอะไรแบบนี้บ่อยครั้งนะครับ และก็ก่อนหน้านี้สร้างความตกอกตกใจ ช้างบนเขาใหญ่คือพี่พลายงาทองนะครับ งาหักไปทั้งสองข้าง หลายคนยังคาดหวังกันว่า งาของพลายด้วน เป็นงาสั้นๆนะครับ งาไม่ยาวมาก ก็เข้าใจว่าน่าจะมีแรงต้านทานพอที่จะรับแรงปะทะได้นะครับ แต่สุดท้ายก็มีข่าวเศร้า เราก็นำภาพเก่าๆมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับ คลิปวิดีโอใหม่ ยังไม่มีใครได้มานะครับ มีแต่ชุดผลักดันช้างอยู่ที่ปากช่องหมูสีนะครับ ที่มีการส่งข่าวมา ส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดวิดีโอที่ดีที่สุดของพี่ด้วนของเรานะครับ ดูการปีนนะครับ นี่คือปีนต้นขนุนนะครับ จะเห็นว่างาก็ไม่ค่อยจะยาวเท่าไหร่นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียอกเสียใจนะครับ โดยเฉพาะภาพแบบนี้ วิวดีๆสวยๆ กับพี่เจ้าหน้าที่ที่เราคุ้นเคยนะครับ ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป อะไรๆก็หยุดยั้งกาลเวลาไม่ได้นะครับ รวมทั้งงาของพลายด้วนตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นช้างป่า ตัวที่อยู่ในใจเรามากที่สุดตัวหนึ่งนะครับ หากจัดหนึ่งในสาม เราก็คงให้เป็นหนึ่งด้วยนะครับ เพราะมีโอกาสที่ได้เจอกันบ่อยครั้ง และแต่ละครั้งก็น่ารักแบบนี้นะครับ สำหรับครั้งนี้ พี่ด้วนวนาลีกับปากช่องหมูสีนะครับ โดยมีพี่เจ้าหน้าที่ของเรามาส่งนะครับ คลิปวิดีโอนี้เมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วนะครับ มีแต่คลิปเก่าๆมาเล่าใหม่ นี่คือช้างป่าเขาใหญ่นะครับ ที่มีข่าวว่างาหักล่าสุด จริงๆแล้วเรื่องช้างป่างาหัก ก็มีการศึกษาวิจัยนะครับ นับตั้งแต่นี้ต่อไป อะไรๆก็น่าจะดีขึ้นนะครับ สำหรับพี่ด้วนของเรา ก็คอยติดตามกันต่อไป ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ภาพถ่ายที่ เป็นภาพล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศยาวๆ ติดตามผู้บ่าวตัวนี้ ในวันที่ยังมีงา รวมทั้งพายสู่ล่องไผ่ด้วยนะครับ
เอาแต่ช้างเหรอ
น่าจะลงนะพี่มันน่าจะไปลง
นั่นน่ะสิฮะ
น่าจะไปลงตรงข้างหน้า
อุตส่าห์มารอ
ลงพี่ลง
ลงไปลุกลงไป ว่าง่ายๆโตไวๆ เอาลงเลยพี่
ลงพี่ลง
ไปเลยไปเลย
ไม่มีของกินให้หนูเหรอ พี่ป๊อกบอกมึงอีกแล้ว